คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตมันเต็มไปด้วยการตัดสินใจที่ไม่รู้จบ บางครั้งเราเลือกถูก บางครั้งเราเลือกผิด แต่ถ้ามีวิธีคิดที่ช่วยให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นล่ะ หนังสือเล่มนี้สอนอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนวิธีคิดของเราไปตลอดกาล วันนี้เราอยากให้คุณได้ฟัง 11 วิธีคิดที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นจากหนังสือ Algorithms to Live by ข้อคิดข้อที่ 1 หยุดเมื่อถึงจุดที่ดีที่สุด เราใช้เวลาทั้งชีวิตวิ่งตามหาสิ่งที่ดีที่สุด แต่รู้ไหม บางครั้งสิ่งที่ดีที่สุดไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่อยู่ตรงที่เราต้องหยุดให้เป็น หลัก 37% บอกว่า ถ้าเราต้องเลือกหนึ่งสิ่งจาก 100 ตัวเลือก ให้ลองดู 37 ตัว แล้วเลือกตัวที่ดีกว่าทุกตัวที่ผ่านมาต่อไป บางครั้ง แค่พอดีมันก็ดีพอค่ะ ข้อคิดข้อที่ 2 สำรวจหรือใช้สิ่งที่มี ถ้าเรายังมีเวลามาก ลองสำรวจสิ่งใหม่ๆ แต่ถ้าเวลาเริ่มน้อยลง ให้ใช้สิ่งที่มีอยู่ให้คุ้มค่าค่ะ ข้อคิดข้อที่ 3 การจัดระเบียบสำคัญกว่าการค้นหา ชีวิตที่ไม่ต้องเสียเวลาหาอะไรเลย คือชีวิตที่มีเวลาให้สิ่งที่สำคัญจริงๆ ข้อคิดข้อที่ 4 ไม่ต้องคิดเยอะไปทุกเรื่อง บางครั้งไม่ต้องใช้เหตุผลมากมาย แค่เชื่อมสัญชาตญาณก็พอ ข้อคิดข้อที่ 5 สิ่งที่ดีที่สุดวันนี้อาจไม่ใช่พรุ่งนี้ โลกเปลี่ยนเสมอ อย่ายึดติดกับสิ่งที่เราคิดว่ามันดีที่สุด ข้อคิดข้อที่ 6 สุดท้ายแล้ว ชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ข้อคิดที่ 7 เราไม่จำเป็นต้องคิดเยอะ ไม่ต้องเลือกทุกอย่าง ไม่ต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้องเสมอไป ข้อคิดที่ 8 แค่มีความสุขกับทางที่เราเลือกเดิน ข้อคิดที่ 9 ชีวิตมีทางลัด ถ้าเราเข้าใจมัน ข้อคิดที่ 10 เลือกสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ข้อคิดที่ 11 ปล่อยวางสิ่งที่ไม่ใช่ค่ะ อย่าซับซ้อนเกินไป ชีวิตไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้น บางครั้งความไม่แน่นอนก็พาเราไปสู่สิ่งที่ดีกว่า สุดท้ายนี้เราหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคริสซี่ด้วยนะคะ รักนะคะ จากใจคริสซี่ค่ะ